หมายถึงว่า
อาครับอาลองคิดดูนะครับผม
จ้ะ
ของมันขึ้นฮะ
ยังไงนะสองปี
ลูกคนโตอายุเท่าไหร่น้องปริมอายุเท่าไหร่
จะเจ็ดจะแปดละเออเจ็ด
เจ็ด อืมนั่นแหละ
จำเออถ้าพูดตอบไม่ได้ไม่ได้ว่าแค่บอกว่าจำเก่งอะพูด
นะ แม่นมากตอนนั้นอยู่ที่ญี่ปุ่น
เจ็ด
ไอ้เยอะ
ผลิตหนึ่งครั้งตอนกลางคืนตื่นเช้ามา
โอ้ยไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้
เฮ้ยไม่ได้
อันนี้อันนี้หมายถึงคนที่สองหรือ
เพื่อ
คนแรก
คนแรก
เออ
ยังไม่ถึงคนที่สองใจเย็นๆ
คนแรก
คนที่หนึ่ง ตื่นตอนเช้ามาตอนนั้นมันผิดเวลานิดนึงดันไปอยู่โรงแรมที่ทุกคนอยู่รวมกันน้องสาวอยู่ด้วยบอกว่าพรุ่งนี้เช้าอีกสักหนึ่งรอบไหมคะอยากมีหลาน ได้ สองครั้งนะสองครั้งนะครับหลังจากนั้นรอไปสองอาทิตย์ครึ่งตรวจครรภ์เฮ้ยขึ้นสองขีด
จ้ะ นี
เก่งไหม่
ครับ
เนี่ย มันใช่
ไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวอีกเลยหลังจากนั้นเป็นต้นไป ยันปริมขวบกว่าๆหันมาถามผมพี่ตกลงเราอยากมีลูกอีกหลายคนไหมอยากจัดการไปหนึ่งครั้งหยุดก่อนต้องรอสองอาทิตย์รอดูซิว่าติดไหมผ่านไปสองอาทิตย์ขึ้นอีกสองขีด
เออ เอาแล้วเออ
ตั้งแต่คนโตมาจนถึงน้องปันสี่ปีแล้วนะ
ก็ได้ไปแล้วไงทีนึง
ก็ใช
นั่นก็ถือว่าได้แล้วเราอะนับผิด
่
สามครั้ง สี่ปี
ไอ้ยอ
พอผ่านมาอีกนิดนึง เฮ้ย เรายังอยากมีลูกอีก เอ้า สรุปนึกขึ้นได้เฮ้ยเราเก็บไข่ไว้ อายุเยอะแล้วไปหาหมอให้เอาไข่นั้นออกมาใส่ใส่เหอะก็เลยเป็นเปรมออกมา
ใช่
อืม
ครับเปรมออกมาสองขวบกว่าถึงได้มาถึงจังหวะที่ผมทนไม่ไหว มันคือรวมๆประมาณเจ็ดปี
โอ้ย
หนึ่งเดียว
เดี๋ยว เจ็ดปีสามครั้ง
ทำยุ่งอยู่ไงเลี้ยงลูกอยู่
เลี้ยงลูกเออก็
แต่พี่เบนเขามีแบบว่าใกล้กันนะ
แพท เอาความจริงของชีวิตลูกเราไม่ต้องเข้าข้างผู้หญิงด้วยกัน
เออ อย่างตัวเป็นเองอ่ะเป็นคิดว่า ร่างกายมันคงบอกว่าฉันกำลังให้นมลูกอยู่
ใช
ไม่สามารถผลิตลูกได้
่ เออ
หนูคิดว่างั้นนะคะคือยาวเลยหนูคิดว่าร่างกายมันน่าจะบอกว่าตอนนี้เธอไม่สะดวกที่จะผลิตอะไรทั้งนั้น
โอ้
ก็เลยเป็นการปฏิเสธ
ความใส่ใจหลายๆอย่างมันไปอยู่ที่ลูก
เกี่ยว ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ลูก
เลยถูกไหม
เลยแล้วก็คุยกับเขานะว่าแบบจริงๆที่ได้คุยกันเลยแบบจริงจังอ่ะก็เพราะว่าพี่มิกเนี่ยแหละเริ่มจะรู้สึกว่าแบบ คงต้องบอกอะไรกับเบนซ์แบบจริงจังไม่ใช่แค่พูดผ่านๆพี่พูดกับหนูว่า
พูดว่า
มิกพูดกับเบนซ์หลังจากผ่านไปประมาณเจ็ดปีก็คือเพิ่งผ่านมาไม่นานนี้ที่มิกพูดว่า ตอนนี้มิกไม่ชอบตัวมิกเองเพราะมิกเริ่มที่กำลังจะคิด ว่าอยากออกจะไปหาความสุขนอกบ้าน
อ
เอาแลื้วว่าร่างกายผลิตฮอร์โมนโอเคเราเลี้ยงลูกเอ่อด้วยนมแม่มา
ม
ค่ะ
ตลอดโอเค ร่างกายผลิตผลิตไม่ได้ก็จริง แต่ความอยากที่จะผลิตอ่ะมันควรจะต้องมีไง
โอ้โห
ไม่มี
ศูนย์เลยค่ะ
อืม
เหรอ
จริงๆหนูยังเคยคุยกับพี่มิกเลยว่าหนูคิดว่าตอนที่หนูคลอดลูกอ่ะหมอน่าจะได้ผ่าตัดเอาอะไรบางอย่างออกไปจากตัวหนู
โอ้
เพราะว่ามันหายไปเลย
มันหายไปเลยศูนย์ตลอดเลย
ศูนย์เลยศูนย์เลยศูนย์จริงๆเลยค่ะ
โอ้ย
แล้วมันแล้วมันเหมือนกับว่าพอเรามีลูกปุ๊บอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับลูก เต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราพร้อมที่จะเป็นแม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราเลี้ยงเองทำเองทุกทุกอย่างไม่ออกไปทำอะไรเลยก็คืออยู่แต่บ้านเลี้ยงลูกอย่างเดียว
อืม
มองไม่เห็นคนนี้เลย
อ้ยา
ไม่เห็นเลยคือ เหมือนเขาไม่ไม่ได้อยู่ในบ้านกับเราเลยอะ คือเวลาเขาออกไปทำเขาออกไปทำงานทุกวันเพราะว่าทำงานคนเดียวใช่ไหมคะออกจากบ้านแต่เช้ากลับมามืดแทนที่
อืม อืม
ความเป็นภรรยาควรจะต้องถามนะว่าเหนื่อยไหมพ่อหิวหรือเปล่า
อืมอืม
หิวอะไรไหมเดี๋ยวแม่หาให้ไหมื
อ ม
ไม่มีเลยอะคือไม่เคยถามเลยอะ
ยาวนานเจ็ดปีในฐานะของความเป็นผู้ชายมีความรู้สึกว่าโอ้ยน่าจะว่าไป
โอ้ยพี่มิกเก่งนะ พี่
จริงๆ
เนาะเนาะขออนุญาต
มิกเก่งนะ
จริงๆ
เออ
อดทน
เอาเก่งด้วยอันเนื่องมาจากความรักอะแหละเนาะ
ใช่รัก